ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ขอบคุณครับท่านที่โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ซึ่งสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลขอบคุณมากๆครับยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับ ผมขอนำเสนอน้ำหอมนะครับน้ำหอมสายมูเตรูนะครับยี่ห้อมนตรา ซึ่งผ่านพิธีใหญ่มาแล้วนะครับรับรองคุณภาพคับขวดเลย ทีเดียวนะครับมีกลิ่นผู้ชายผู้หญิง เกย์ ทอม แล้วก็สาวสองนะครับราคาขวดละห้าร้อยเก้าสิบบาทรับรองคุ้มค่าจริงๆเลย คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับเป็นคลิปต่อเนื่องซึ่งจะเป็นเรื่องราวของหัวหน้าพรรคการเมือง แล้วก็แกนนำพรรคการเมืองซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผมจะมาเล่าให้ฟังจะได้รู้ประวัติ ของแต่ละคนว่า มีความเป็นมาอย่างไรจะได้นำไปเป็นข้อมูล ในการตัดสินใจเลือก นักการเมืองในดวงใจ ของทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับ ท่านเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ เป็นบุตรชายคนโตนะครับ มีพี่น้องสองคนนะครับคุณพ่อท่านก็คือ คุณพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ซึ่ง ก็อยู่ในแวดวงการเมืองนะครับ ท่านเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ และคุณแม่ของเธอก็คือคุณลินตาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ เป็นหลาน ของคุณพดุงลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็คุณตามใจขำพะโตซึ่งเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นญาติฝ่าย คุณแม่ ก็สรุปแล้วตระกูลคุณพิธานี่ไม่ได้ธรรมดาเลยทีเดียว เป็นนักการเมือง นะครับ แต่ก็ไม่โด่งดังเท่าคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเขาได้ถูกรับเลือกจากนิตยสารคีโอให้เป็นหนึ่งในห้าสิบหนุ่มหล่อประจำปี เพราะว่าจริงๆคุณพิธานั้นเป็นไฮโซไฮโซตัวจริงด้วยนะครับไม่ใช่ไฮโซตัวปลอมแล้วก็จะมีแฟนเป็นดารานะครับอดีตภรรยาแล้วก็ ตอนนี้ยังมีภรรยาเปล่าไม่รู้ก็คนที่คบอยู่ก็อยู่ในแวดวงไฮโซทั้งนั้นครับเป็นสาว สวยฐานะดี แต่เมื่อคุณพิธาเข้ามาทำงานการเมือง ก็เหมือนกระตกกระไดพลอยโตน พลอยโจรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็มาเป็นสมาชิก พรรคอนาคตใหม่เป็นสมาชิกธรรมดาไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย แล้วก็เป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์อันดับสี่ อันดับสี่ก็ถือว่าเป็นอันดับที่สูงมากๆนะครับ สามฐานเสือเขาก็มีคุณ คุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรแล้วก็คุณช่อ นะ คุณพิธาเป็นอันดับสี่แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับเขาเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ไปต่อ ที่นิวซีแลนด์ แล้วจบปริญญาตรี การสาขาการเงิน เป็นภาษาอังกฤษนะครับจากคณะพาณิชยศาสตร์บัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คนที่เรียนบัญชีธรรมศาสตร์นี่ สุดยอดมากๆครับน้องผมลูกพี่ลูกน้องผมเรียน เรียนบัญชีธรรมศาสตร์ ปรากฏว่า ยังไม่ได้ทันจบเลยนะครับตอนเรียนปีสี่ก็มีแคตตาล็อกหนาปึกเลย มาให้เลือก ว่าจะไปทำงานที่ไหน พอน้องผมเป็นเกียรติได้รับเกียรตินิยมด้วยนะไม่รู้อันดับหนึ่งอันดับสองก็มีเลยจะไปอยู่ ปูนซีเมนต์จะไปอยู่นู่นจะอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นภาคของเอกชน คุณพิธาเนี่ยไม่ได้ธรรมดาเลย ที่เดียว นะครับแล้วก็ไปเรียนการปริญญาโทการเมืองการปกครอง จากฮาร์วาร์ด นะครับแล้วก็จบโทอีกใบหนึ่งบริหารธุรกิจจากเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ เขาจริงๆแล้วเขาก็เป็นเป็นตัวอย่างนะเป็นแนวทาง ของ คนที่เกเร เพราะว่า เขาไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งเด็กที่ฉลาด มาแต่อ้อนแต่ออกนะครับเป็นคนเกเรมากตอนเด็กๆมีเรื่องชกต่อยสูบบุหรี่ ทำให้คุณพ่อของเขาต้องส่งไปเรียนที่นิวซีแลนด์ ทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองทั้งต้องหาเงินใช้เองทำงานพิเศษหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ทำงานพาร์ทไทม์มากมายจนทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองในด้านความคิดได้อย่างดี เมืองนอกมันจะบ่มเพาะนะครับลูกเศรษฐีแต่สำหรับพวกเราซึ่งเป็นลูกยาจก ไม่ต้องบ่มเพาะครับเราต่อสู้มา ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ลูกเศรษฐีเวลาอยู่เมืองไทยเขาไม่ได้ต่อสู้แต่ไปเมืองนอกเขาต้องต่อสู้นะครับ เขา พูดถึงมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลก เขาบอกว่าการเรียนการศึกษาแทบไม่ต่างอะไรจากการเรียนในประเทศไทยเลย ส่วนที่ต่างกันก็คือคุณภาพของนักศึกษาและคุณภาพของการสอน ครูที่นั่นจะเน้นถามนักศึกษา ไม่ใช่พูดไปเรื่อยให้นักศึกษาจด ทำให้นักศึกษามีส่วนร่วมในห้องเรียนได้มากขึ้น ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นนักเรียนที่เรียนดีและมีความสามารถมากๆโดยหลังจากนั้นเขาก็ศึกษาต่อ เอ็ม ไอ ที นะครับสาขาฟิสิกส์และวิศวกรรมศาสตร์ เข้าสู่การเมืองที่ผมบอกไปแล้วอนาคตใหม่ เป็นปฏิริษีระดับสี่นะครับแล้วก็ได้รับเลือกเป็นสส เขาโด่งดังในการอภิปรายครั้งแรกในสภาเรื่องนโยบายการเกษตรของรัฐบาลโดยเฉพาะปัญหากระดุมห้าเม็ด คืออภิปรายครั้งแรกก็ดังเลยบางคนเป็นสสมาสามสมัยสี่สมัยห้าสมัยอภิปรายเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ไม่ดังนะครับแต่คุณพิธา นี่ดังระเบิดเลยจนมีแวว แล้วก็ขนาดพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังชื่นชมเลย หลังจาก พรรคอนาคตใหม่โดนยุบกรรมการบริหารพรรคสามทหารเสือ สองหนุ่มหนึ่งหญิง ก็เป็นกรรมการบริหารพรรคก็ ต้องพ้นสภาพกันเป็นสส และพรรคก็ถูกยุบ ก็เลยตั้งพรรคขึ้นมาใหม่ชื่อว่าพรรคก้าวไกล และทั้งหมดทั้งปวงแกนนำคนเก่า ก็สนับสนุนคุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรค แล้วหลังจากนั้นก็มีบทบาทเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีปัญหา กับอาจารย์ปิยบุตรนะครับอาจารย์ก็ออกมาคอมเมนต์เป็นระยะระยะ เพราะอาจารย์เขาเน้นให้ตามตามอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่ ก็คือ เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่คุณพิธาก็ยัง ยังไม่ชัดเจนว่าจะเอาอย่างไงกันแน่ ก็เลยมีปัญหากันทางความคิด นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้คุณพิธาก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นคนหนุ่ม ที่ก็มีความรู้ความสามารถแม้เขาจะมีปัญหา บ้าง ในเรื่องการใช้ความรุนแรง กับอดีตภรรยา นะครับแต่เราก็ไม่รู้ลึกตื้นลึกหนาบางแต่จุดนี้เป็นจุดด้อยซึ่ง ฝ่ายตรงข้ามก็นำมาโจมตีกันนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่ผมอยากจะบอกทุกท่านนะครับแล้ววันนี้ก็ขอ ขาย กระถางกับ กระถางแคนตัสนะครับจะปลูกต้นแคนตัสปลูกต้นกุหลาบหิน ปลูกต้นพลูด่างเล็กๆนะครับหรือจะปลูกต้น เงินไหลมาทองไหลมาก็ได้นะครับต้นเล็กๆอันนี้เป็นงาน handmade เป็นงานศิลปะ นะครับกว่าจะทำได้ สองสาม ชั่วโมงกว่าได้หนึ่งใบ เป็นผลิตภัณฑ์ของคนบ้านๆนะครับที่พายชุมชน และสินค้าของ ผมนะครับ ก็เข้าไปดูในกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับ ก็จะมีหมวก หมวกปักว่ากิจโพสต์ชาแนลนะครับ ขายใบละสองร้อยเก้าสิบบาท กระถางแคนตัสเมื่อสักครู่ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เซตหนึ่งมีสามใบ สี่ร้อยเก้าสิบบาท น้ำหอมสายมูเตลูนะครับ ยี่ห้อมุนตรา ห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็กล้วยตาก บางกระทุ่มพิษณุโลกกับห้าซองสองร้อยบาทนะครับสำหรับท่านอยู่ในสายองค์พญานาคก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบุรณะครับ ตอนนี้มาประดิษฐานอยู่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังขาดเงินบางส่วนนะครับ ในการปรับภูมิทัศน์ แล้วก็ซื้อของต่างๆ อีกเยอะแยะมากมาย โอนเข้าบัญชี ของผมนะครับ ก็ inbox มาคุยกันก่อนใน Facebook กิจพลเดชวิสัย และก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย สุดท้ายนะครับผมก็อยากให้พวกเราทุกคนเข้าไปสนใจในเรื่องของการเมืองให้เยอะๆ จะได้รู้เท่าทันรู้เล่ห์เหลี่ยมของนักการเมือง เพราะว่าถ้าคนสนใจเยอะ นักการเมืองก็จะพัฒนาขึ้นเยอะ ผลดีก็จะตกที่ชาติที่แผ่นดิน ของเรา นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ปกป้องคุ้มครองรักษาเพื่อนๆที่เข้ามาชม แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสำหรับท่านที่ จะสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวมีเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นะครับยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งยินดีต้อนรับเลยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจของพวกเราและทีมงาน ของผมและทีมงานนะครับ จะได้ ทำ นำเรื่องราวดีๆ ออกมาพูดจาปราศรัยในช่องกิจโพสต์ชาแนล ครับ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน